นี่ครับคุณหทัยชนกครับ
ค่ะ
5 ทุ่มหลัง5 ทุ่มไปว่าฝนตกหนักในหลายพื้นที่ครับก็ส่งผลให้หลาย
อืม
ๆ พื้นที่นี้นะครับได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมขัง และที่หนักสุดครับเส้นทางเชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ยังก่อสร้างกันไม่เสร็จนะครับ
อืม
บางช่วงบางตอนที่ถือว่าเป็นถนนชั่วคราวเนี่ยที่เขากำลังเร่งทำกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ทันแล้วเสร็จก็ประสบกับปัญหาอีกครั้งนั่นคือเรื่องของถนนขาดนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าฝนตกตลอดทั้งคืนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับทำให้ถนนสายเชียงใหม่เชียงรายครับบริเวณกิโลเมตรที่ 33-37 ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับถูกน้ำป่ากัดเซาะถนนขาดรวม 3 จุดด้วยกันรถทุกชนิดมันไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้เจ้าหน้าที่ก็เร่งทำการ ซ่อมแซมนะครับเพื่อที่จะเปิดเส้นทางให้เร็วที่สุดครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักในเขตพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายทำให้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดน้ำป่าไหลหลากกัดเซาะถนนขาดสายเชียงใหม่เชียงรายที่บริเวณบ้านแม่หวานกิโลเมตรที่ 33 บ้านปางแหนกิโลเมตรที่ 35 และบ้านปางอ้อกิโลเมตรที่ 37 ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่รวม 3 จุดแต่ละจุดก็ถนนถูกน้ำป่ากัดเซาะเป็นบริเวณกว้างกว่า 3 เมตรทำให้รถทุกชนิดนั้นไม่สามารถที่จะผ่านได้ทำให้มีรถตกค้างจำนวนมากครับ
ค่ะซึ่งทางด้านของรองนายกเทศมนตรีตำบลป่าเมี่ยงนายสุจินต์แสงแก้วค่ะก็บอกแบบนี้นะคะว่าฝนเนี่ยตกหนักตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาบนดอยนางแก้วจนถึงเช้าเลยนะคะก็เลยทำให้น้ำป่าไหลหลากมาตามลำน้ำกวงค่ะกัดเซาะถนนสายดอยสะเก็ดเชียงรายก่อนที่จะไหลเข้าเขื่อนแม่กวงนะคะซึ่งพี่น้องประชาชนที่มาจากจังหวัดเชียงรายก็ต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางบ้านปางแฟนแยกบ้านแม่ตอนถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครจะมาจากเชียงใหม่ไปเชียงรายหรือจากเชียงรายจะมาเชียงใหม่เองเนี่ยนะคะให้ใช้เส้นทางวัดโป่งกลุ่มค่ะหรือว่าเส้นทางพร้าวเวียงป่าเป้าแทนนะคะเพราะว่าเส้นทางนี้ณตอนนี้เองเนี่ยอาจจะยังใช้การไม่ได้ค่ะ
ครับขณะที่ทางด้านของนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่แขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่ 2พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายระดมกำลังนำเครื่องจักรกลเข้าซ่อมแซมปรับปรุงเส้นทางขณะนี้นะครับดำเนินการแก้ไขเนี่ยแล้วเสร็จไปแล้ว 2 จุดส่วนที่บริเวณกิโลเมตรที่ 33 ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเย็นวันนี้นะครับเนื่องจากว่าทางเบี่ยงนั้นมีความสูงและท่อทรุดตัวประกอบกับยังมีฝนตกและกระแสน้ำนั้นยังคงพัดแรงเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ประชาชนสัญจรได้โดยเร็วครับ
ค่ะก็อาจจะยากลำบากสักนิดนึงนะคะใครที่จะใช้เส้นทางผ่านไปมานะคะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แล้วเสร็จแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งซ่อมแซมให้ใช้งานได้อย่างเร็วที่สุดนะคะ
ครับ